สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่า KraProw นะฮะ นี่ผมจะมาเล่าเรื่องก่อนที่ผมจะมาเข้าทำงานใน บริษัท อ่า ไม่ใช่เรียกว่าบริษัทสิ ต้องเรียกว่าเป็นพนักงานเป็นยามนะครับ ใน อ่า ประจำร้านพิซซ่านะฮะ โอเค ก่อนหน้านั้นเลยนะครับ ผมก็ทำงานบริษัทอยู่ของผมดีๆ และคราวนี้ผมก็ตกงาน มันเป็นอะไรที่แย่มากเลยครับ และคราวนี้ระหว่างที่ผมกำลังเดินหางานทำอยู่ ผมก็ได้ยินประกาศประกาศหนึ่ง ประกาศจ้างรับ อ่า ยามหนึ่งตำแหน่ง รายได้ขั้นต้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน โอ้โห ผมนี่ไม่รอช้า ผมนี่ต้องเข้าไปที่ร้านพิซซ่าทันที นะครับ โอเค พอเข้าไปร้านพิซซ่าปั๊บก็ไปคุยกับเจ้าของร้านฮะ ว่าผมจะมารับสมัครเป็นยาม นะครับ เจ้าของร้านตอบตกลงแบบไม่รีรออะไรเลยฮะ ผมก็สงสัย เอ๊ะ ไม่ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนหรืออะไรหน่อยเหรอ ทำไมเจ้าของร้านตอบตกลงง่ายจังนะฮะ โอเค แต่ก็ไม่เป็นไร นะครับ เจ้าของร้านก็บอกว่าเดี๋ยวคืนนี้เริ่มมาทำงานเลยนะ เออ คืนนี้ตอนเที่ยงคืนเจอกันนะครับ ประจำที่ร้านพิซซ่า ก็คงเป็นงานง่ายๆงานหนึ่งนะฮะ ผมว่าคิดว่างั้น แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่เลยครับ คืนที่หนึ่ง อะฮัม โอเคครับ ก็สวัสดีพ่อน้องกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พวกผม KraProw อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ อ่า เรียกว่าผมมาเป็นยามนะฮะ แหม ยามดีๆนั่นเองนะครับ ก็ จะว่าดี ยามหล่อๆคนหนึ่งนะฮะ งานนี้ก็ผมก็เพิ่งได้เข้ามาทำงานในคืนแรกนะครับ ก็ได้พบกับโปสเตอร์ นี่ก็เป็นห้องทำงานผมเองไง ห้องก็เล็กๆแค่นี้แหละครับ นะฮะ เปิดปิดไฟได้ ปิดประตูได้ ซึ่งไม่รู้ว่ามีประตูไว้ทำไมเหมือนกันนะฮะ แม่ อันนี้ก็ไม่รู้เลยนะครับ แล้วก็มีโปสเตอร์ของใครก็ไม่รู้ นะฮะ แม่ จะว่าไปเมื่อกี้ใครโทรมาวะเนี่ย เออ โอเค ก็เป็นงานที่น่าเบื่องานหนึ่งแล้ว แล้วเขาก็ให้แฟนผมมาคนหนึ่งด้วย ทุย พัดลมเนี่ย พัดลมนะฮะ ก็ แล้วก็ให้ อ่า เรียกว่าให้แท็บเล็ตผมมาอันหนึ่ง เป็นงานง่ายๆในร้านพิซซ่าครับ ที่ต้องให้ผมเนี่ยมา เอ่อ มาดูไอ้หุ่นสามตัวนี้ ไม่รู้ใครจะมาขโมยหุ่นพวกนี้นะ ก็เป็นงานง่ายๆงานหนึ่งไม่น่าเลย ขอโทษ ขอโทษอะไรวะ sorry นะครับ เอ่อ ไอ้รูปร่างไอ้ตรงตัว ยู นี่ อ่า อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว นะฮะ ไอ้รูปร่างไอ้ตัว ยู อันนี้คือผมเองนะฮะ โอเค เอ่อการที่ผมดูแบตเนี่ยก็จะทำให้แบตหมดได้โอ้ตกใจ จะก็จะทำให้แบตหมดได้เหมือนกันนะครับก็เนี่ยตอนนี้เหลือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว ห้องนี้ห้องอะไรเนี่ยทำไมมันไม่ติดกล้องเสียหรือไง โอเคช่างมันครับอันนี้ก็เป็นห้องน้ำ หุ่นสามตัวก็ยังอยู่ดีนะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค ไม่มีอะไรสินะ งอไม่มีจริงด้วยนะครับ เฮ้ย ตีสองแล้วเนี่ยโอ้ my god โอ้ย จะว่าไปผมลืมบอกไปไอหุ่นสามตัวนี้นี่มีชื่อด้วยนะครับเจ้าของร้านนี่ตั้งชื่อให้มันนะฮะ ไอตัวนี้ชื่อว่า อะไรวะ จะไม่ได้นะครับเรียกว่าไอตายแล้วกัน ส่วนตัวนี้ชิก้านะฮะส่วนไอนี่เฟดดี้อ๋อนี่บอนนี่ นี่บอนนี่ไอหมีนี่เฟดดี้อันนี้ชิก้านะฮะมีทั้งหมดสามตัว นะฮะเออแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่ในนี้นะฮะเอาผ้าคลุมปิดไว้อยู่นะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันชื่อ อ่าชื่อฟ็อกซี่นะฮะ โอเคมีทั้งหมดสามตัวมีแค่นี้เองตีสามแล้วด้วย เฮ้ยให้เรามาเฝ้าทำไมเนี่ยอะไรมันช่าง very very easy อย่างนี้หนอ Restroom เฮ้ย เสียงใครมาดำดำดำวะ ดำดำดีดำดีดำ เฮ้ย อืมได้ยินเป็นคนเดียวหรือเปล่าอะไรมันดำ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 ดีดำ โอเคแบตเหลือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะหมดเวลาเนี่ย เฮ้ย เซ็งจุงกระเบย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 อู้ ทุกห้องเอ้ยเดี๋ยวไฟดับบ่ ทำไมจอดำได้อะครับ เดี๋ยวนะ นี่นี่ใครเนี่ย เอ้า หายสองเลยบ่ เฮ้ยไม่เอานะ ตีสี่นะ ตอนนี้เหลือเฟสเหลือเหลือเฟดดี้คนเดียวครับ ตอนนี้ชิก้า อ๋อบอนนี่อยู่นี่บอนนี่เดินได้ไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ แล้วนี่ใครอ่ะ ใครวะ บอนนี่อยู่นี่ ชิก้าอยู่ไหน หรือว่านี่คือชิก้า เงาดำๆคนนี้ โอ้ my god เริ่มวังเวงแล้วครับ โอ้ บอนนี่ บอนนี่มาใกล้เกินไปโบ ไม่เอานะบอนนี่ โอ้ชิชิก้ามานี่แล้ว แล้วนี่ใครวะเนี่ย เฮ้ย เฟดดี้เหรอ เฟดดี้ก็อยู่นี่นี่ว่ะ ใครอะ ยังอยู่บ่ บอนนี่หายไปแล้ว บอนนี่อยู่ไหน โอ้ my god ตีห้าแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่กันวะเนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ รู้สึกได้ถึงพลังงานที่มันมากล้นเหลือหลาย บอนนี่ ชิก้า เฟดดี้ เฟดดี้นี่อยู่นิ่งๆ เฟดดี้ไม่ไม่ไปไหน นั่งเปิดไฟเล่นแล้วเนี่ย บอนนี่ ชิก้ายังอยู่ดี มาทำไมอ่ะ มูแบตเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ถนอมแบตหน่อยดีกว่า ถ้าแบตหมดเราไม่รู้ว่าจะ ดูแลตัวเองยังไงนะฮะ อู้ ตกใจ หกโมงเช้า อือหือ เย้ โอ้ ผ่านคืนแรกมาแล้ว โอเคฮะ หลังจากที่ผมได้ผ่านคืนแรกไปนะครับ ผมก็ รู้สึกได้เลยว่าที่นี่มันไม่ธรรมดาแล้วครับ ตอนนี้รู้สึกเริ่มลังเลว่า เริ่มคิดว่าไอ้เงิน หมื่นห้าพัน กับการทำงานอยู่ที่นี่ห้าวันเนี่ย มันจะคุ้มหรือเปล่า <laughs> โอเคฮะ แต่เพื่อเงินเราทำได้ครับ โอเค see you again เย้แล้วเจอกัน บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ